คลิปนี้จะพาทุกคนย้อนกลับไปดูการพัฒนาที่ดินเปล่าวิวเขานะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้นะครับ ก็เริ่มจากมานอนเต็นท์เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะ ก็นอนเต็นท์แล้วก็ดูที่ดินเปล่าวิวเขาสวยๆนะครับ เราจะพัฒนายังไงให้มันมีสีสันเกิดขึ้นนะครับ นี่คือ รูปภาพคลิปวิดีโอณปัจจุบันนะครับ กว่าจะมาถึงขั้นนี้เรามาดูย้อนหลังกันนิดหนึ่งนะครับ เริ่มจากขุดบ่อก่อนนะครับ ขุดบ่อให้มันมีแหล่งน้ำก่อนนะครับ นะพอมีแหล่งน้ำแล้วก็เอากล้วยมาลงนะครับ กล้วยเนี่ยเป็นพืชที่ทนแล้งนะครับ นะทนแล้งได้ดี พื้นที่ตรงนี้มันเป็นที่ไร่ที่นาสวนผสมนะครับ ก็มิกกันมีทั้งบ่อ ปลานะครับ มีทั้งกระท่อมน้อยปลายนาที่พักนะครับ แล้วก็มีทั้ง พื้นที่สวนที่จะปลูกนู่นนี่นั่นว่าไปนะครับ อันนี้คือสภาพณปัจจุบันนี้นะครับ หน้าแล้งนะครับ ก็เริ่มปรับปรุง ที่พักอาศัยรองรับฤดูฝนนะครับ ที่จะมาถึงนะฮะ ส่วนระบบน้ำนะครับ เราวาง submerse ไว้อย่างดีเลยนะ ก็วางแท้งวาง submerse ไว้อย่างดีนะครับ ถือว่ามีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ ไม่แล้งนะครับนี่ฮะ น้ำใสสะอาดกันเลยทีเดียวนะครับ น้ำจากบ่อบาดาลเนี่ยนะครับ ไม่แล้งแน่นอนนะครับ ถือเป็นโจทย์ยากที่ท้าทาย นะครับ การพัฒนาที่ดินเปล่าวิวเขา จากไม่มีอะไรเลยเนี่ย ต้องยอมรับนะครับว่า เป็นโจทย์ยากที่ท้าทายนะครับ ซึ่งต้องอาศัยความ อดทนพยายามแล้วก็ทำไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถทำได้ด้วยคนคนเดียวนะครับ ก็ต้องมีคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ เนี่ยดูน้ำเรานะ น้ำเราใสสะอาดนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ จากอดีตย้อนไปปัจจุบันแล้วก็ มองไปถึงอนาคตนะฮะ ก็มารอดูว่าเราจะปรับปรุง ที่ไร่นาสวนผสมที่ ไร่ถาวรฟาร์มสเตย์อีสานบ้านนา เป็นยังไงรูปแบบไหนนะครับ ก็ต้อง ติดตามกันตอนต่อไปนะครับ นี่คือเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามนะครับ สวัสดีครับ